ไม่รู้คันเก่าไม่รู้ อย่าเบรกออกเบรกออก คันเก่า ไซส์สวยอยู่นะไม่ใช่ว่าตัวเล็กนะเนี่ยตัวนี้ ไซส์สวยนะน่าจะ7 ขีด 8 ขีดได้ตัวนี้ เอาแล้วเซียนเอ็มเรา ทาวัดกูจะรั่วไอ้เหี้ย หมุนหมุนหมุนเร็วๆดึงมาอีกไอ้เหี้ยชะโดเรียบร้อยชะโด
แม่เปลี่ยนเหยื่อแล้วเอาเลย
เป็นเหยื่อเสร็จเอาเลยนะถือคู่ดิถือคู่ดิ
อุ้ยอุ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดไอ้โน่
เรียบร้อย สวัสดีครับ ผมเซียนปั๊ป Psurvival ครับวันนี้ก็ มาอยู่กันในรายการเซียนปั๊ปฟิชชิ่งครับผม วันนี้ก็กลับมาตกปลาหมายเดิมนะครับทีเด็ดหมายวิ่งของเราครับ จริงๆมาซ้ำไป2 รอบ 3 รอบแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ตอนซ้ำแม่งได้หลายตัวอยู่นะไม่ได้เอากล้องมา ไม่ได้คิดว่าแม่งจะได้เยอะขนาดนี้นะครับผมวันนี้ก็มากับเซียนเนมเหมือนเดิมครับหมายเดิมแล้วก็เหยื่อยักษ์ยางเหมือนเดิมครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราไปตามล่าหาผลงานเพิ่มนะครับสำหรับหมายนี้ วันนั้นก็ที่มาซ้ำก็หลุดไปหลายตัวอยู่นะครับ ก็ไงเดี๋ยวไปคอยติดตามชมผลงานวันนี้เอานะครับ ว่าจะได้กันกี่ตัว มาครับผม นี่เซียนเนมเราได้ประเดิมหมายไปแล้ว ทีเด็ดหมายวิ่งแบบของแท้อีหลีครับ
ของแท้
นี่ไม้แรกก็ฟูเลยเว้ย แต่ยากจริงด้วยของมึงอ่ะเพราะว่ากูไม่ค่อยได้ตกด้วย ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ตกดิใช้ยากกว่ามันยังไม่ชินมืออ่ะ อันเก่ากูแบบ คือปรับหน่วงปรับอะไรครบเรียบร้อยแล้วก็อาจจะมีฟูบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้บ่อยอ่ะ สำคัญหมายเดียวคือตรงเนี้ยคือหมาเว้ย จะคือหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ก็ที่แรกมาซ้ำอีกรอบนึง จนตีพักใหญ่ๆอ่ะไม่เอาเลย ไล่ไปนะของมึงอ่ะ
ว่า โอ้โหเชื่อมันเข้าไปง่ายเลย
ส่งก่อนเด้ออย่าลืม
อย่าเข้ายากเลยว่ะ หน้ากับด้วยสัตว์
ปรับอะไรไปวะน่ะ
ขับอะไรวะ
แต่ตอนกูตีคันสั้นนะคัน 6.6 อ่ะกูตีสบายเลยนะ นี่ก็คัน 6.6 ด้วยอันนั้นมัน6 จุดเท่าไหร่วะ ไม่รู้6 คันเก่าไม่รู้ อย่าเบรกออกเบรกออก คันเก่า ว่าไม่ใหญ่หรอก ไอ้เหี้ยติดไม้อีกเมื่อกี้เบรกไหลเลยอ่ะ กลัวหลุดว่ะ
ขับมาเบรกอะ
โหเฮ้ยกลัวหลุดว่ะเดี๋ยวหลุด อย่างเงี้ย
โอ้ฟ้าใสไฟสวยอยู่นะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย โอเค มาแล้วครับผมแต้มแรกครับผม นี่ ไซส์สวยอยู่นะไม่ใช่ว่าตัวเล็กนะเนี่ยตัวนี้
ไฟสวยอ่ะ
ไซส์สวยนะน่าจะ7 ขีด 8 ขีดได้ตัวนี้
ขี่ได้อะ
ได้แล้วครับตัวแรกของเรา โอ gripper นี่ก็ได้ยินเสียงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครพูดเฮ้ยวะ ไม่ได้ยินใช่ไหม ใครก็ได้ยินเสียงเฮ้ยพี่เนี่ยตกใจเลยเฮีย ทีนี้มันเป็นที่เด็ดหมายวิ่งแบบของแท้อีหลีครับผม ไล่วะน่ะช้าๆหรือมึงกอช้าวะ ครับยักยางแก้คันเหมือนเดิมครับผม เหยื่อไงก็มานะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม กลืนเข้าไปอย่างนี้นะครับอยู่แน่นอน เมื่อกี้มาติดต้นไอ้ต้นกลางปลาไอ้ต้นน้ำหมึกอ่ะ ดีนะแม่งไม่หลุด อ๋อเฮ้ยไปติดให้อีก โอเคเรียบร้อยครับผม มานะครับแต้มแรก กับยักษ์ยางแก้คัน เดี๋ยววางไว้ก่อน แม่งไม่ตายหรอกปลา
ตัวที่หลุดไปได้
ฮะ ไม่น่าใช่ปะตัวหลุดกูว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้ว่ะ อะไร
ขยับยากขยับ
ดีมึงดูให้ดีนะเว้ย
เฮียไม่รู้
มึง ความปลอดภัยเรามาก่อน เสมอ นี่ เมื่อกี้เบรกไหลปืดปืดปืดเลย กูอยากตกกระสูบสักครั้งว่ะ มีหมายมีอะไรใครมีหมายแนะนำก็บอกกูเลย คุณผู้ดูทั้งหลายอยากตกกระสูบจริงๆ ไม่เคยตกกระสูบอ่ะมันเคยตกแต่ว่ามันไม่เคยได้ไง ถ้ายิงอ่ะเคยได้แค่ครั้งเดียวตอนนั้นอ่ะ ตรงไหน ตรงนู้นเดินไม่ได้ตอนกูเคยตกอ่ะถ้ามึงตีไกลๆอ่ะเพราะว่าเบ้ามันอยู่ไกลๆเว้ย มุมที่มึงยิงตกกับเบ้าที่มันตีได้อ่ะอยู่ไกลๆ ก็อาจจะมีฟู่บ้างอะไรบ้างนะเพราะว่า ล็อกใหม่ก็ยังไม่ชินมือ แต่ก็ได้ตัวแล้ว ฟู่แต่ก็ได้ตัวแล้วนะครับ กัดไง กัดไง ไอ้เหี้ยแมงวันแล้วว่ากัดยังเจ็บเลย ที่แมงวันแล้วกัดโคตรเจ็บอ่ะ กัดไม่โดน ที่เดียวกับมึงเลย ตัวใหญ่ด้วยนะตัวเนี้ย มันกัดในหญ้าไม่โง่ไอ้เหี้ยปลา ตีขดเรื่อยน่าจะกินอยู่ ไม่รู้ว่าตอนจังหวะมันกระโดดขึ้นมาเมื่อกี้มันเห็นกูเปล่า ตัวใหญ่อยู่นะ7-8 ขีดถึงมั้ยน่ะ สิ่งอะไรวะ หมาเห่าอะไรวะ
ที่เดิมเลยไม่วายตรงนี้ปะวะ ใช่ปะ
อะไร
ปลาก็ตกอยู่ก็กัดเรือเรื่อย
ไปตีเอาตรงหญ้าที่กูกัดอ่ะ
ไม่ตกอยู่
ของกูตรงนู้น เชี่ยแม่งกระโดดขึ้นมากัดแบบกระโดดขึ้นมากัดจริงๆนะเว้ยกูช็อกเลยตอนกระโดดขึ้นมากัด
กัดตึกไปเลยไม่ใช่กูสงสัย
มึงคอยมองคนให้กูด้วยนะ
ใช่
เออไปใกล้มันกัดหน้าย่าของกูตรงนี้ กระโดดขึ้นมากัดเลยม้วนขึ้นมากัดเลย
กัดหน้ากูเลยเหี้ยเอ้ยมันติดเลย
หลุดระวัดขึ้นมาเห็นตัวอะไรปะ
ไม่เห็น
อ๋ออาจจะกัดไม่โดน
แต่มันตึกเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโอ้โห ส่ง เบาไปวะ ไอ้เหี้ยเออเป็นเหี้ยอะไรก็
กูลองเปลี่ยน action ตีมาทางนี้ดู เพราะยังไม่เคยเจอ action ที่มันตีสวนกลับทางนี้ไงป่า
พลาดเลย
เนี่ยเลาะเนี่ย เอารอบนั่งหน้าเอารอบหน้าตกหน้านี่ผ่านเลย ไปกันเลย เฮ้ย ปลาอะไรวะอย่างเงี้ย จะเดินไปต่อวันดีป่ะวะเนี่ย
ไป
ย้ายหม่องไหม
ไอ้เหี้ย กัดตัวแรกเว้ย โอ้โห
ครับตรงนี้เป็น
รับ
ร่องน้ำ เขาชาวนาสูบน้ำเข้านะครับ น้ำกำลังดึง เผื่อจะมีปลาช่อนหลงขึ้นมานะครับเผื่อจะวันจะว่ายย้อนน้ำขึ้นมา โถ่เอ้ยมาฟูอีกเอาเดี๋ยวให้เหยื่อแม่งไหลตามน้ำเลยไป มันสูตรแบบนี้
ว่าถ่ายจริงเลย
ร่องมันสวยแต่ว่าน่าจะไม่พ้นนักตกปลาที่เขามาตกกันก่อนอ่ะ
ว่ามีตาด้วย
ตอนนั้นที่มันกัดอ่ะมันกัดตัวนึงว่าตรงนั้น
มันก็นานมาแล้วเนาะ
มันนานมาแล้วเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้ว
เอา ออกหลานแต่ตัวละ
เกินก็ออกลูกไวเกิน ไหนนึกว่าที่แรกปลาจะมาเนี่ย เป็นน้ำท่าแปลก อะไรวะ
เอาซะแล้ว ไหลหน้าไม่ใช่ค่ะ ลองรอบปลา ข้าวเหนียว
โอเคกูโดนหลอกว่ามันมีปลาไว้จริงๆมันไม่มีมันขี้โม้ มา ย้ายมาอีกหมายหนึ่งแล้วนะครับหมายนี้ก็ มีเสียงรบกวนเล็กน้อย ว่ารถมันหมายข้างทางอะไรเงี้ย แล้วเหยื่อกูขึ้นมายังไงเนี่ย
ที่ใหญ่วะ
ฮะ
เหยียบดินวะ
ลอกมือเนี่ยกูปรับแต่ละทีแม่งไม่เท่ากัน ตอนกูมาตกตอนนั้นตอนเช้าอ่ะ เฮ้ยตอนนั้นกูเอาลอกมาใช้ยังวะไม่มั่นใจวะ เดี๋ยวกูปรับตีช้าตีเบาแต่ไปแรงไปไกลกับตีแรงแล้วไปไกลแล้วก็ไปแรงด้วย ปรับแต่ละทีไม่เหมือนกันว่ะกู แล้วแต่อารมณ์
ใหญ่แต่ ได้ที่ซัก อุ้ยใหญ่
จริงไหมเนี่ยเอาแล้วเซียนเอ็มเรา ทาวัดกูจะรั่วไอ้เหี้ย หมุนหมุนหมุนเร็วๆดึงมาอีกไอ้เหี้ยชะโด เรียบร้อยชะโด
แม่เปลี่ยนเหยื่อแล้วเอาเลย
เป็นเหยื่อเสร็จเอาเลยนะถือคู่ดิถือคู่ดิ
อุ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดไอ้โน่
เรียบร้อยนะครับ
ยังไงครับธรรมดาครับชะโดน้อยครับชะโดน้อย
ชะโด ชะโดน้อยเอาครีมไป
ขี่อ่ะนี่กูอยู่รถ
ใส่กระสอบเลยนะ
ไม่มีเหยื่อเลยนะรอคุณอ่ะ
อ้าวชิบหายมัวแต่ดูทางนู้นทางนี้ไอ้เรียบร้อยครับผม
เอาวะ
มันติดต้นไม้
ไม่โดนแรงนี่หรอกไอ้สัตว์
ก็อย่างเงี้ยชะโดปกติ ผมจะบอกนะที่ไล่ๆเรานั้นชะโด
เออว่ะ
เฮ้ยตรงนู้นอะปลาช่อนตรงนู้นอะปลาช่อนตรงเนี้ยชะโด
เอาเยอะอยู่เฮ้ย
เอ๊ะไม่เอาหน่อยเหรอวะ เออฟูพอดีเลยตรงเนี้ย